ส่องคอมเมนต์เวียดนาม หลังทีมตู้เย็นทุบเอาชนะเด็กนักเรียนสาวไทยอายุ ยี่สิบ ปี หลังจากที่ทีมสาวไทย ยู ยี่สิบ แพ้ให้กับทีมของตู้เย็น ศูนย์ต่อสาม เซตไปเมื่อวานที่ผ่านมา ทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลทั้งชาวไทยและเวียดนาม ต่างเข้ามาคอมเมนต์ หลายคอมเมนต์ของเวียดนามก็มองว่าเป็นชัยชนะที่ไม่สมศักดิ์ศรี เป็นการรังแกเด็กหรือไม่ ซึ่งหลายคนที่เข้าไปชมบรรยากาศที่สนามก็ได้พูดในเสียงเดียวกันว่า ชัยชนะในนัดนี้ของทีมตู้เย็นนั้นช่างไม่สมศักดิ์ศรีเอาซะเลย เพราะทีมที่เล่นด้วยนั้นค่อนข้างที่จะต่างชั้น หลายคนมองว่าไม่น่าภาคภูมิใจเลย ชนะก็เหมือนกับแพ้ นี่ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งของแฟนๆที่ไปชมอยู่ขอบสนาม สำหรับมุมมองของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเอง อาจจะมองต่างเรื่องของสาวไทยชุดนี้ ไม่ได้มองไปถึงชัยชนะ แต่มองไปถึงประสบการณ์ของสาวไทยชุดนี้ เพราะสาวไทยชุดนี้จะต้องขึ้นไปยืนเป็นทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคต การไปหาประสบการณ์เก็บเกี่ยวประสบการณ์ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี มีจุดไหนมีข้อบกพร่องก็ต้องแก้ไขกันไป หลายคนอาจมองว่าการแพ้ทีมตู้เย็นที่มีความสูงใหญ่นั้นเป็นเรื่องปกติ แต่แฟนวอลเลย์บอลเห็นหลายจังหวะที่เด็กๆสามารถทำได้ดี สามารถบล็อกลูกตบของตู้เย็นได้หลายจังหวะ แล้วแฟนๆวอลเลย์บอลล่ะคะ คิดเห็นอย่างไรในเรื่องนี้ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ